สวัสดีค่ะ พบกับช่องบ้านมีโชคนะคะ ช่องที่จะเล่าฝันแบ่งปันโชคลาภกันค่ะ แอดจะนำความฝันของเพื่อนๆที่แชร์กันเอาไว้ตามสื่อโซเชียลต่างๆค่ะ มาเล่าแบ่งปันกันนะคะ เพื่อวิเคราะห์หาตัวเลข เป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 6 แล้วค่ะ ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 นะคะ มาดูฝันที่ 1 กันค่ะ ฝันแรกนี้เป็นผู้ชายฝันค่ะ บอกว่าฝันเห็นกุมารทองมาหานะคะ มาบอกว่าอยากจะกินขนมกับน้ำแดง ผู้ฝันก็เลยบอกกุมารไปว่า ถ้าอยากกินขนมก็ต้องบอกเลขก่อนนะ กุมารก็เลยบอกเลขมานะคะ เลขที่ให้มาก็คือ 219 กับ 34 ค่ะ ฝันที่ 2 ค่ะ ผู้หญิงฝัน ฝันว่าไปเยี่ยมญาตินะคะ ญาติป่วยติดเตียงอยู่ ขากลับเดินกลับมาเจอญาติอีกคนนึงนะคะ ญาติคนนี้เขาก็มาเยี่ยมเหมือนกัน แต่ว่าเขาเสียไปแล้วนะคะ ญาติที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ยื่นกระดาษให้กับผู้ฝันแผ่นหนึ่งนะคะ แผ่นเท่าฝ่ามือ บอกว่านี่เลขหวยนะ ให้เอาไปลองดู ผู้ฝันก็เอากระดาษมาพลิกดูทั้งแผ่นหน้าแผ่นหลังค่ะ เห็นมีเลขอยู่ชุดเดียวก็คือ 083 ค่ะ ผู้ฝันเล่าว่าเคยฝันแบบนี้ เลขออกจริงๆตามที่เห็นในกระดาษเลยนะคะ ฝันที่ 3 ค่ะ เป็นผู้ชายฝัน ฝันว่ามีพระมาหาที่บ้านค่ะ มากับเด็กผู้ชาย 1 คนนะคะ ถือย่ามมาให้ มานั่งคุยกันค่ะ คุยกันแล้วก็เอาขนมไข่มาให้ผู้ฝัน 2 ก้อนด้วย ก่อนไปพระก็เขียนเบอร์โทรให้นะคะ บอกว่าถ้าหากคิดถึงก็ให้โทรมาหานะคะ ที่เบอร์นี้ โทรมาแล้วจะติดตลอดเลย แล้วท่านก็จดเบอร์ให้ค่ะ เบอร์ที่ท่านจดคือ 504 แค่ 3 ตัวเท่านั้นเองค่ะ ตัวเลขสีแดงๆเลยนะคะ 504 ส่วนบ้านเลขที่ผู้ฝันก็คือ 108 ค่ะ ผู้ฝันตีเลขเพิ่มจากฝันนี้นะคะคือ 910 ฝันที่ 4 เป็นผู้ชายฝันค่ะ บอกว่าฝันเห็นผีเด็กน้อย ขี่ดอกบัวผ่านมาแถวหน้าบ้านค่ะ ผู้ฝันก็เลยถามไปว่าทำไมมาขี่ดอกบัวผ่านแถวนี้ เด็กก็เลยบอกว่าจะมาบอกเลข แล้วผีเด็กก็บอกเลขนะคะ เลขที่บอกคือ 963 ค่ะ ฝันที่ 5 ค่ะ เป็นผู้หญิงฝัน ฝันว่าขับรถมาตามทางเรื่อยๆค่ะ แล้วมาจอดแวะไหว้ที่ศาลปู่ตานะคะ ไหว้เสร็จพอกำลังจะกลับขึ้นรถ ก็มีคนแก่มาถามว่าจะไปไหนกัน ผู้ฝันก็บอกว่าจะเข้าเมือง คนแก่ก็เลยบอกว่าจะขอติดรถไปลงด้วย ขอลงปากทางนะคะ ไปนั่งรถต่อ ผู้ฝันก็ให้ตาคนนั้นนั่งที่ท้ายกระบะไปด้วยนะคะ เพราะว่าในรถเนี่ยคนเต็ม พอถึงปากทางออกผู้ฝันก็จอดให้ลงค่ะ ตาแกก็ยื่นเงินให้ผู้ฝันนะคะ แต่ว่าผู้ฝันบอกไม่เอา ไม่รับนะคะ ตาก็เลยไปยื่นให้เด็กน้อย ซึ่งเป็นลูกของผู้ฝันเองนะคะ อายุ3 ขวบ แล้วบอกเด็กว่าเอาไว้เป็นขวัญถุงนะ จำนวนเงินที่ตาให้ก็คือ250 บาทค่ะ ส่วนทะเบียนรถของผู้ฝันนั้นทะเบียน2788นะคะ ฝันที่6ค่ะ เป็นผู้ชายฝัน ฝันถึงเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์มาหาค่ะ ในฝันก็นั่งคุยกันตามปกติเหมือนตอนยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ก่อนไปผีเพื่อนก็บอกว่าเอารถมอเตอร์ไซค์มาให้ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว พูดเสร็จก็ยื่นพวงกุญแจรถให้นะคะ พอตื่นเนี่ยผู้ฝันก็รีบไปดูที่บ้านเพื่อนเลย ก็เห็นมอเตอร์ไซค์คันนั้นจอดอยู่จริงๆ แล้วก็ไม่มีคนใช้ด้วย เพราะว่าลูกๆเขาก็ใช้รถยนต์กันหมด ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนก็คือ 6037 ค่ะ อายุคนฝันกับอายุเพื่อนเท่ากันนะคะ เพื่อนที่เสียไปอายุคือ 50 ปีค่ะ ฝันที่ 7 ค่ะ เป็นผู้ชายฝัน เขาฝันว่าไปเก็บเห็ดกับเพื่อนในป่านะคะ ไปเจอเห็ดเยอะมากเลยค่ะ หันไปทางไหนก็มีแต่เห็ดนะคะ ผู้ฝันก็ก้มหน้าก้มตาเก็บ จนรู้สึกว่ามีคนมายืนอยู่ตรงหน้า ก็เลยเงยหน้าขึ้นไปมอง เห็นเป็นตายายแก่ๆ ใส่ชุดสีขาว ยืนยิ้มให้ผู้ฝันอยู่ค่ะ จากนั้นตายายก็ชี้มือไปทางขวานะคะ ผู้ฝันก็หันตามไปดู เห็นเป็นจอมปลวกสูงใหญ่มาก จากนั้นก็เห็นตัวเลขนะคะ ขึ้นที่จอมปลวกเลยค่ะ เลขที่เห็นก็คือ 193 แล้วก็ 54 นะคะ เลข 9 เพื่อนๆอย่าลืมกลับหัวเป็น 6 กันไว้ด้วยนะคะ ฝันที่ 8 ค่ะ เป็นผู้หญิงเล่าฝัน เล่าเอาไว้2ฝันนะคะ ฝันแรกนั้นเขาฝันว่ามีขบวนผ้าป่าแห่ผ่านมาที่หน้าบ้าน มีคนนุ่งขาวห่มขาวทั้งเด็กทั้งคนแก่เดินมาในขบวนค่ะ ผู้ฝันได้ร่วมทำบุญกับเขาด้วยนะคะ ร่วมบุญไป 221 บาท ส่วนแฟนผู้ฝันนั้นทำบุญไป 40 บาทค่ะ เอาเสียบไม้แล้วก็ไปเสียบในต้นผ้าป่า สำหรับฝันที่2นะคะ ในคืนเดียวกัน ช่วงเช้า ฝันว่าได้นั่งรถซาเล้งของเพื่อนบ้านค่ะ นั่งวนทั้งคืนนะคะ ทะเบียนก็คือ 0783 ค่ะ ฝันที่ 9 ค่ะ เป็นผู้ชายฝัน ฝันถึงปู่เจ้าที่มาหานะคะ มาขอกินข้าว ที่รู้เพราะว่าเขาฝันถึงปู่เจ้าที่คนนี้บ่อยค่ะ ก็เลยรู้ว่าท่านคือเจ้าที่ ผู้ฝันก็บอกกับปู่ว่าจะกินกับอะไรล่ะ เงินก็ไม่ค่อยจะมี ปู่เจ้าที่ท่านก็เลยบอกว่างั้นเอาแขนมานี่ พอยื่นแขนให้ ปู่ก็เขียนเลขใส่แขนนะคะ เป็นตัวแดงๆ เลขที่เขียนให้ก็คือ 16 ค่ะ เขียน 2 ตัวเท่านั้นนะคะ อย่าลืมกลับหัวเป็น 19 เอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่ 10 ค่ะ เป็นผู้ชายฝัน ฝันว่าเดินไปได้ยินเขาเปิดวิทยุค่ะ เป็นวิทยุฟังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ผู้ฝันก็เลยแวะเข้าไปถามเขาเลยนะคะ ว่าเลขออกอะไร เขาก็บอกมาว่าล่างออก 69 ส่วนผลรางวัลที่ 1 นั้น ผู้ฝันบอกว่าจำได้แค่ 3 ตัวท้ายก็คือ 648 ค่ะ ส่วนคนที่บอกผลหวยนั้นเป็นผู้หญิงนะคะ และกลุ่มคนที่กำลังฟังผลรางวัลอยู่นั้น ผู้ฝันเองก็ไม่เคยเจอและไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วย ทั้งหมดที่เล่ามานี่คือความฝันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมด้วยนะคะ หาเลขที่ตรงใจตรงฝันของเราที่สุดนะคะ จะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะค่ะ แอดขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ